เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
อ่ะมาเรื่องของข่าวบันเทิงกันก่อนเลยนะคะหนีไม่พ้นเรื่องของเลขเด็ดใช่ไหมคุณพี่
อืมใช่เลย
คือหลายคนก็บอกว่าอันนี้คือฉายาเขาเหรอพ่อน้ำสองเหรอ
ใช่พ่อน้ำสองเพราะว่าเขาก็ติดแบบคนในวงการบันเทิงนะมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยเขาก็ให้แม่นอยู่เอ
ท็อปเหรอ อ๋อเหรอคือต่อไปไม่รู้ว่าจะมีสำนักพ่อน้ำสองหรือเปล่ากับพี่มนต์สิทธิ์นะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนวันที่1เราก็มาเล่าแล้วเนาะว่าเอ๊ะแกจะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากเราบ้างเราก็ได้พูดไปแล้วนะคะแกเนี่ยนะคะทางพี่มนต์สิทธิ์เองเนี่ยเพิ่งได้เฮไปค่ะเพราะว่ารับทรัพย์ถูกรางวัล
อ ครับ อืม ครับ อืม โอ้
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าหอมปากหอมคอนะก่อนจะถึงงวดถัดไปล่าสุดเนี่ยนะคะออกมาโพสต์ภาพที่หอบหิ้วลอตเตอรี่แบบนี้นะคะพร้อมกับปฏิทินปี 2565 ที่บอกเลขเอาไว้เนี่ยค่ะซึ่งคุณมนต์สิทธิ์บอกว่าตรงกับเลขที่ชอบเลย
อืม
54 74 57 70 แล้วก็โพสต์ฝากแฟนๆนะคะทำไมแกให้2ตัวอยากได้แบบ
อืม
4-5 ตัวเยอะๆได้ไหม
เนาะ เอาแบบรางวัลที่หนึ่งเลย <laughs> เต็มแม็กมาเลยขอแบบรางวัลที่หนึ่งเลย
เต็มมา6 เลยแล้วไปสลับเอาเองหรือยังไงนะคะแคปชั่นบอกว่ามาแล้วครับเลขพ่อน้ำสองหอบหิ้วลอตเตอรี่พร้อมปฏิทินปี
เออ
2565 ของอาจารย์ส้มมาฝากแฟนๆด้วยครับข้างในเนี่ยมีเลขประจำวันด้วยนะครับงวดนี้ตรงกันกับเลขที่ผมชอบ 54745770 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโชคดีเฮงๆรวยๆกันนะครับใต้โพสต์ก็เช่นเคยแฟนๆก็ อวยพรนิดนึงขอให้พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถูกรางวัลนะคะแต่ในใจก็คือขอให้ฉันถูกด้วย
ครับ อืม เออนะเดี๋ยวนี้เนี่ยวงการนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมีหลายคนนะอย่างพี่มนต์สิทธิ์พี่สุนารีพี่ฮายอาภาพร
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เขาก็แม่นอยู่
คือเป็นสายเสี่ยงโชค
เออเป็นสายเสี่ยงโชค
แล้วดวงยังดวงดันได้ไง
ใช
อย่างบางคนดวงเล่นยังไงหรือว่าซื้อยังไงก็ไม่ได้ถูกไหม
่ ใช่ครับ
ค่ะนะ
อ่ะ
ก็ยินดีด้วยถ้าเกิดว่าใครแบบอ้าวตามไปอะไรอย่างนี้แล้วถูกรางวัลนะคะ